ผู้การคะวันนี้เบื้องต้นนี่มีแนวทางยังไงไปบ้างคะ
ก็แนวทางก็จะเป็นไปตามข้อเท็จจริงที่ปรากฏนะครับ ซึ่งวันนี้ผมทราบว่าจเรชุดใหญ่ โดยท่านพลเอกวิษณุประสาททองโอสถท่านจเรตำรวจแห่งชาติ ซึ่งท่านได้ข้อกำชับมาจาก ท่านพลเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขท่านผบตรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ รู้สึกจะเป็นชุดใหญ่ที่ลงมาที่ตาคลีวันนี้ไปสอบที่ตาคลีสิบโมง ซึ่งจริงๆผมจะไปแต่พอดีติดแถลงข่าวกับพี่แรกโฆษกตรเพิ่งเสร็จเมื่อครู่ แล้วนี่ก็จะไปฝั่งนู้นแล้วก็เดี๋ยวการสอบปากคำก็ คงจะใช้ทางนี้ฮะทางบก.สอบ ชุดจับกุม ทุกนายตั้งแต่หัวหน้าชุดซึ่งมีประมาณสิบนายสอบทุกนายนะครับ แล้วข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นวันที่ห้าที่หกเป็นอย่างไร ตามที่เราเห็นในสื่อในโซเชียลมีเหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างนั้นจริงไหม แต่ที่แน่ๆตอนนี้ผู้ที่เสียชีวิตเนี่ย ชื่อเดิมก็ชื่อมาวินเห็นสื่อเรียกแต่ชื่อจริง น้องที่เสียชีวิตไปเนี่ยซึ่งอายุยี่สิบสี่ปีเนี่ย ทราบมาว่าศพท่านก็เผาไปแล้ว แล้วก็วันนี้จะมีสอบพ่อสอบแม่ สอบพ่อกับสอบภรรยาที่กล่าวถึง นะครับข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร คงจะต้องปรากฏในสำนวนการสืบสวนจริงรวมทั้ง พยานวัตถุพยานเอกสารที่เกี่ยวข้องที่ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดครับ
เขาเดินโดนจับนี่ในคดีเกี่ยวกับข้องกับยาเสพติดด้วยใช่ไหมคะ
ต้องมาดูครับว่ามีคดีเกิดการจับกุมเกิดขึ้นหรือไม่อย่างไร เพราะเท่าที่ทราบเหมือนที่เราเห็นกันสื่ออาจจะทราบบ้างแล้วมีการ ผลชันสูตรพลิกศพหรืออะไรต่างๆเนี่ย เขาไปเสียชีวิตด้วยสาเหตุอะไร แพทย์ก็ต้องสอบผลการสืบสวนทุกทุกอย่างเป็นวิทยาศาสตร์ตรวจสอบได้ครับครับครับ ขอเวลาให้คณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงซึ่ง ผมได้ตั้งคณะกรรมการ ร่วมกับทางเจเลซึ่งเป็นรองผู้การหนึ่งท่านผู้กำกับสอบสวนผู้กำกับสืบสวน ในเบื้องต้นนะครับเป็นคณะกรรมการชุดใหญ่ ของทางพจวเนี่ยซึ่งผมได้เซ็นตั้งตั้งแต่วันอาทิตย์เมื่อวานนี้ครับขอเวลาให้เจ้าที่ได้ทำงานก่อนครับ
คาดว่าจะใช้ระยะเวลานานไหมคะท่านคะ
ทางพหกท่านผู้บัญชาการได้ ให้ ความจริงภายในสิบห้าวัน ผมก็กำชับว่าคงจะต้องภายในสิบวันซึ่งคิดว่าภายในไม่เกินสิ้นเดือนนี้น่าจะ น่าจะรู้รายละเอียดข้อเท็จจริงแนวทาง ความชัดแจ้งครับผมชัดเจนนะ ในระดับหนึ่ง ขอเวลาเจ้าที่ได้ทำงานหน่อยศักดิ์พรหมทารองผู้การไปรักษาการรักษาราชการแทนซึ่ง ตอนที่พี่ห้วยเกษียณใหม่ๆท่านก็รักษาการ ไปครั้งหนึ่งแล้วถ้าเป็นรองผู้โสหนึ่งที่นี่แล้วก็มีความเหมาะสม ผมเสนอท่านผู้จัดการไปท่านผู้การก็เซ็นในคราวเดียวกันเดี๋ยวท่านผู้กำกับโจ้ไปอยู่ที่พหกนะครับแล้วก็ให้ท่านรอง ท่านรองณรงค์ศักดิ์รักษาการซึ่งมีผลตั้งแต่เมื่อวานแล้ววันนี้ท่านก็ทำงานแล้วเดี๋ยวจะไปเจอท่านคุยกับท่านนะ ครับผม
ได้ได้มีการเอ่อตรวจสอบข้อมูลเชิงลึกอะไรก่อนหน้านี้บ้างไหมครับ
ก็อยู่ในจะอยู่ในสำนวนการตรวจสอบข้อเท็จจริงทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเชิงลึกอะไรที่เกี่ยวข้องทั้งหมดครับจะอยู่ในสำนวนการตรวจสอบข้อเท็จจริงซึ่ง เราจะเพิ่งจะเริ่มกันวันนี้นะครับจะเริ่มกันวันนี้แต่การตรวจสอบก็อาจจะมีไปบ้างแล้วสองสามวันที่ผ่านมาครับ
ผู้ผู้
แล้วในเมื่อศพที่ถูกเผาไปแล้วเนี่ยเราจะมีพิสูจน์อย่างไรทราบยังไงว่าการตายเนี่ยเกิดจากอะไร
ก็อยู่ที่คำให้การของแพทย์ผู้ชันสูตรครับเพราะแพทย์ชันสูตรได้ได้ลงความเห็นว่าอย่างไรซึ่งมีสองโรงพยาบาลที่เกี่ยวข้องโรงพยาบาลแรกคือโรงพยาบาลปากน้ำโพ โรงพยาบาลที่สองคือโรงพยาบาลประสานสวรรค์ประชารักษ์ซึ่งมีแพทย์นิติเวชอยู่แล้วก็มีการตรวจพิสูจน์ก็ขอขอเวลาให้เจ้าที่ได้ทำงานก่อน
แล้วเบื้องต้นนี้พ่อแม่เขาติดใจเอาความไหมคะ
ก็มีจากสื่อแต่ก็อย่างที่ให้เรียนให้ท่านทราบก็คือวันที่สิบโมงเนี่ย จะเลยชุดใหญ่แล้วผมก็มีผู้กำกับสอบสวนไปร่วม ร่วมสอบสวนด้วย ก็คงจะเป็นแนวแนวทางเดียวกันไม่ต้องไปสอบหลายครั้งวันนี้สอบพ่อเสร็จก็เข้าใจว่าคงจะสอบทางภรรยาแล้วก็แม่ผู้เสียชีวิตด้วยตอนนี้สิบโมงถ้าท่านมีตอนตะคีก็คงจะมีความคืบหน้าผมไปไม่ทันอยู่ผมจะทางนี้ก่อน
น้อย
ป้องกันปราบปรามสอบสวนสืบสวน สารวัตรสืบสวนสารวัตรป้องกันปราบปราม แล้วก็ นายตำรวจระดับสารวัตรขึ้นไปของสภ.เมืองนะครับได้นะครับ ส่วนเรื่องที่ท่านรอคอยเนี่ยการสอบปากคำเนี่ย คงจะ ดูแล้วน่าจะใช้ฝั่งบก ตอนนี้ผมเอามอบนโยบาย